โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานไปอีกหนึ่งคันนะครับ คิวตอนนี้เป็นคิวของเจ้า CB 500X นะครับ 500X คันเก่งคันนี้เลยนะครับ สำหรับ CB 500X วันนี้นะครับ มาลูกค้ามีตัว rack มาแล้ว rack ตัวนี้ก็หลายคนติดตั้งกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมกันมากเลย ก็คือเป็น rack ท้าย ADV นั่นเองนะครับ มีคำถามมาจากเพื่อนๆว่าเอ๊ะ rack ท้าย ADV เขาให้รูตรงนี้มาเอาไว้ทำอะไรนะครับ จะเกี่ยวถุงแกงก็ได้ จะเกี่ยวถุงอะไรก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่นะ เอาไว้ยึด rack ข้างเพื่อนๆครับนะเอาไว้ยึด rack ข้างนะครับ แล้วก็มันสามารถที่ติดตั้ง rack ข้างได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมวันนี้ลูกค้าเลือกจัดในส่วนของตัวกล่องท้าย 43 ลิตรนะครับ รหัสตัวนี้ก็คือ GIVI E43 นะครับ ตัว GIVI E43 ก็จะมี2รุ่นนะเพื่อนนะครับ มีรุ่นท็อปก็จะเป็น E43 ADV ซึ่งมันจะมีตัว Cargo Net มาให้ แล้วก็มีเบาะพิงมาให้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวธรรมดา E43 ตัวธรรมดาตัวนี้ครับ ดูลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ดูเข้ากับตัวรถมากๆนะครับ ไม่เกินแฮนด์ไม่เกินตัวรถในมิตินี้นะครับถ้าเรามองจากตรงนี้เห็นชัดๆเลยนะครับ เห็นชัดๆเลยไม่เกินประกับไฟด้วยซ้ำไป นะครับ มุดได้ปกติ ขี่ได้ปกติเลย ที่สำคัญคือมันน้ำหนักเบา ลูกค้าบอกว่า request มาเลยว่าไม่อยากได้หนักนะครับ ขอเบาปั๊บ วิธีการถอดออกจากกล่องนะครับเอ็มอยู่ตรงนี้พอดีเลยช่วยทำมาหากินหน่อย <laughs> ถือกล่อง ครับหนึ่งวิธีการถอดออกจากกล่องนะครับเพื่อนครับ ถอดออกจากตัวรถนะครับ ไขกุญแจ นะครับ ปุ่มบนสำหรับเปิดฝา นะครับ เปิดฝา 43 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้2ใบแบบนี้เลยนะครับผม เวลาล็อกนะครับตัวนี้นะครับ พยายามกดตรงคำว่า GIVI 2 จังหวะครับแบบนี้ครับ1 1 2 อย่างนี้ครับ ดูอีกครั้งนะครับ 1 2ปุ่มบนสำหรับเปิดฝา ปุ่มล่างสำหรับถอดออกจากกล่องนะครับ วิธีการนะครับ แนะนำแบบนี้ครับ กดปุ่มนะครับ ยกขึ้นนิดเดียวแล้วถอยหลัง นี่เลยแบบนี้เลยครับ สิ่งนี้เราเรียกว่าถาด ตัวถาดก็จะอยู่กับตัวแหลกอยู่ตลอดเวลานะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าลูกค้าขี่โดยไม่มีกล่องก็สามารถไปได้รอๆแบบนี้เลยนะ เวลาใส่ก็ง่าย ๆครับ นะครับ ใส่ตัวนี้ให้ดงล็อกเรียบร้อย แล้วกดล็อกได้เลย ปึ๊บถ้าล็อกแล้วนะครับ ไม่สามารถกดปุ่มได้แล้วนะครับ ไปได้เรียบร้อย ถือว่าลงตัวมากๆ แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหากล่องท้ายขอบคุณครับเอ็ม มองหากล่องท้ายราคาเบาๆ ขนาดกำลังดีใส่หมวกกันน็อก2ใบวิ่งใช้งานในเมืองครับผม โอเค สนนราคาชุดนี้เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ